สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COREBALLX Channel นะครับ สวัสดีในทุกช่องทางนะครับ ก็พบปะพูดคุยเจอหน้าเจอตากันบ้างนะครับ กับบรรดาสมาชิกช่อง COREBALLX ทุกๆท่านนะฮะ ก็ไม่ได้เจอกันนาน จริงๆอยากทำไลฟ์นะ นึกถึงเมื่อก่อนนะ มาไลฟ์พูดคุยกันบรรดาพี่ๆน้องๆ เมื่อก่อนสนุกสนาน ดีใจ ร้องห่มร้องไห้ โมโห ขี้โวยวาย สารพัด <laughs> นะแต่ช่วงปีนี้มันเป็นช่วงที่โอ้โหชีวิตเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ต้องออกกอง ไปทำถ่ายทอดสดไปลุยภาคสนามต้องลงไปทำเอง ไปทำ live stream เองเมื่อก่อนอยู่ในออฟฟิศสั่งเขา แต่เดี๋ยวนี้ต้องทำเองแล้วฮะมันชีวิตมันมันมันผกผัน <laughs> มันต้องลงมือเองด้วยอายุอานามก็มากขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยวก็คงดีขึ้นนะฮะแล้วเผอิญออกกองเนี่ยมันมีทุกเสาร์อาทิตย์ไงฮะช่วงเสาร์อาทิตย์ หน้างานเริ่มมา มันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้มันมันตรงกันนะครับ ก็ ก็พยายามอยู่ว่าเมื่อไหร่ลงตัวที่ดีกว่านี้นะ แล้วช่วงวันไหนถ้าเกิดว่า เคลียร์คิวลงตัว วันไหนไลฟ์แล้วมีบอลตรงแบบเหมาะๆเลยนะฮะผมจะแจ้งให้ทราบเลยเดี๋ยวเรามาเจอกันเอาง่ายๆเลยวันอาทิตย์ ลิเวอร์พูลซิตี้เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ครับนะฝากบอกต่อด้วยนะฮะเดี๋ยวมาคุยกันนะครับเชียร์บอลกัน และอีกอย่างหนึ่งนะฮะวันนี้นอกจากจะคุยถึงความพร้อมของลิเวอร์พูลกับซิตี้แล้วนะฮะ จะมาพูดพูดคุยถึงเรื่องอื่นๆด้วยสักนิดนึงสักนิดนึงนะฮะไม่ค่อยได้เจอกันเดี๋ยวฟุตบอลเอาไว้อีกอีกช่วงนึงนะอย่าเพิ่งว่ากันนะครับ คือ YouTube เนี่ยก็ส่งจดหมายมาถึงทุกๆช่องนะครับตอนนี้เขาเริ่มปรับโครงสร้างเกี่ยวกับการสร้างรายได้ให้กับครีเอเตอร์ทุกคน นะฮะ ก็จะมีปรับ ตอนนี้เริ่มปรับแล้วจนถึงปลายปีเนี่ยก็เริ่มปรับมี Super Thanks Super Chat Super Sticker เห็นเห็นละเพิ่มขึ้นมาอีกสามฟังก์ชันนอกจาก Member ซึ่งก่อนหน้านั้นเปิดไปนานแล้ว นะฮะ Super Thanks เนี่ยก็คืออยู่ใต้คลิปมันจะมีรูปหัวใจใต้คลิปถ้าไม่เจอก็กดจุดๆๆเพื่อขยายดู เพื่อเอาไว้แบบว่าเจอคลิปถูกใจให้ได้ประโยชน์เฮ้ยคลิปนี้ดีอยากเปย์ เนี่ยก็จะมีเป็นฟังก์ชัน Support เจ้าของช่องเจ้าของคลิป นะฮะ แล้วก็ยังมี Super Chat Super Sticker สำหรับช่วงไลฟ์ นะเราเปิดไลฟ์แล้วคนก็เข้าไป เล่นมีฟังก์ชัน สีสันเพิ่มในไลฟ์อะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่รู้ผมยังไม่เคยลองนะฮะ แล้วไอ้ กดเข้าไปอ่ะ Super Thanks มันมี rate ราคาทุกอย่างมันมี rate ราคา ซึ่งผมไม่ได้ตั้ง ระบบตั้งมาให้ นะฮะกำหนดราคงราคาอย่างที่ทุกคนอาจจะเดี๋ยวลองกดเข้าไปดูเนี่ย มันขึ้นมาเองนะฮะเพราะฉะนั้น เขาจะค่อยๆปรับให้ทีละช่องทีละช่องทีละช่องนะครับก็เลยแจ้งให้ทราบ นะฮะ rate ราคานั้นเขาตั้งมานะครับ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งอ่ะลองดูก็ฝากอยู่ที่ความพร้อมแล้วก็ ความเขาเรียกอะไร ความศรัทธา คือเรียกว่าช่วยเหลือคือมาช่วยเหลือ พวกครีเอเตอร์หรือยูทูบเบอร์ ระดับ ล่างๆลงมานะฮะเพื่อให้อยู่ได้ให้มีรายได้เลี้ยงตัวเองได้บ้างส่วนส่วน YouTube ช่องที่แบบโอ้โหระดับท็อปอันนี้อันนี้เขาอยู่ได้สบายรายได้เขาดีสปอนเซอร์เขาเยอะเพราะฉะนั้น เอ่ออย่างพวกผมเนี่ยระดับล่างๆลงมาเนี่ยอันนี้ก็ก็ก็เลยมีตรงนี้ขึ้นมาผมรู้สึกว่าเออ YouTube เข้าใจคนทำครีเอเตอร์ไม่งั้นคนทำครีเอเตอร์หนีไปแพลตฟอร์มอื่นหมด ครับ YouTube สู้ฮะ แล้ว YouTube ก็เพิ่มฟังก์ชันเปิด อะไรเปิดสร้างรายได้ให้กับวิดีโอ Short อ่า Short ไปสู้กับวิดีโอสั้น ของ เจ้าตลาด กะว่าตีหน้าเนี่ยต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยตีเลย ซึ่งผมก็ว่ามันมันแน่นอนนะครับคืออย่างเนี้ยคนทำคนเป็นครีเอเตอร์ก็รู้สึกถูกใจอ่ะเพราะว่าเฮ้ยเขาเห็นความสำคัญของครีเอเตอร์เฮ้ยสนใจครีเอเตอร์ไลน์ก็จิ๊บจิ๊บจ๊อกจ๊อก นะ ผมก็รู้สึกว่าเออเอออย่างนี้อยู่กันได้นานคบกันได้นานครับสำหรับ YouTube ครับนะฮะ ก็ บางครั้งบางบางบางอารมณ์มันรู้สึกรำคาญโฆษณา นะครับเพราะฉะนั้นเลยก็เลยเปลี่ยนมาเป็น แนวเปย์บ้างนะจ่ายไปเพื่อความพอใจในคลิปคลิปนี้ทำดีก็เปย์ไปถูกใจทิปไปอะไรเรียกว่าเป็นทิปให้เจ้าของช่องก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็เลยแจ้งให้ทราบ นะฮะเขาบอกว่าเออมีข่าวสารมีฟังก์ชันใหม่ๆก็แจ้งให้กับสมาชิกช่องได้ทราบบ้างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการลุยนะฮะสำหรับปีหน้า สองพันยี่สิบสาม เนี่ยต้องเต็มที่ฮะเพื่อให้อยู่ได้ นะครับอ่ะก็ แจ้งให้ทราบแล้วก็บอกกันตรงๆนะฮะนี่คือเรื่องราวที่อยากจะเเผยแพร่ให้ได้ทราบกันนะครับ ไม่ได้ดูบอลหลายๆอย่างนะฮะ มีหลายคนคอมเมนต์อันนี้เข้าสู่โหมดโหมดฟุตบอลแล้วนะ <laughs> หลายๆคนคอมเมนต์บอกว่าเอออยากให้ดูขีดขีดเขียนเนี่ย ทุกนัดได้ไหมครับเอางี้ดีกว่าบางครั้งทุกนัดเนี่ยอย่างเช่น สุดสัปดาห์แล้วมันกลางสัปดาห์กลางสัปดาห์พอปล่อยปั๊บถึงสุดสัปดาห์อีกแล้วเนี่ย มันมันใกล้กันเกินไปผมก็เลยรู้สึกว่าเออเอาอย่างนี้ดีกว่าผมจะทำขีดขีดเขียนเนี่ยอย่างน้อยๆสัปดาห์ละหนึ่ง หนึ่งคลิป ถ้ามีเวลาเพิ่มก็อาจจะ เพิ่มเติมขีดขีดเขียนให้อีกนะครับผมผมรู้สึกว่าเออ มันมันเป็น มันเป็น งานเฉพาะตัวเนาะที่เป็นรูปแบบแล้วผมก็รู้สึกว่าเออหลายๆคน สนใจนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราเลือกไปทำงานที่มัน มันยาก แล้วไม่เหมือนใครดีกว่า เอ๊ะ หรือมีคนเหมือนก็ไม่แน่ใจแต่มีความรู้สึกว่าเออมันเป็นความภูมิใจอ่ะผมตั้งชื่อขีดขีดขีดเขียนเขียนมาลากลากขีดขีดเขียนผมว่ามันมันดูเท่ว่ะ <laughs> อ่ะโอเคแต่พยายามในสัปดาห์หนึ่งต้องมีให้ได้หนึ่งคลิปเป็นอย่างน้อยนะฮะก็ติดตามกันไปต้องขอบคุณที่มาแนะนำนะฮะ อ่ะถ้า ช่วย support Super Thanks สมัคร member เยอะๆ นี่ผมทำเต็มที่เลยนะครับ ว่ากันตรงๆ <laughs> วันนี้เรียกว่า hard sell มากนะฮะอ้าวกลับมานะฮะก็ได้ดูบอลนะ จริงๆ แล้วผมก็อยากจะทำขีดขีดเขียนในเกมกับเรนเจอร์เหมือนกัน แต่ทำไปทำมาอ้าวไม่ทันละ แต่เท่าที่ดูเนี่ย สิ่งที่ได้เห็นจากจากการที่ช็อตหนึ่งอะโจโกเมสที่ลงมาเล่นแบ็คขวาแทน แล้วการเล่นของโจโกเมสเอ้ยผมดูไปดูมาเฮ้ยผมเริ่มชอบว่ะ ผมรู้สึกว่าเออการเปิดของโจโกเมสน่าสนใจ การเปิดที่เขาเรียกว่า early cross เนี่ย คือดันสูงปั๊บเปิดปึ้ง โค้งเผื่อข้างหน้า พอรู้ว่าจังหวะที่โต้กลับกองหลังลอย มีพื้นที่ การเปิดลักษณะไม่ให้คู่ต่อสู้รู้ตัว เปิดเร็ว จังหวะสวนกลับปึ้ง เปิดไปพื้นที่ข้างหน้า แล้วมันจะโค้งไป แล้วแนวรุกก็จะวิ่ง tap in เข้าไป ได้บอลพอดีก่อนที่โกจะออก ก่อนที่กองหลังจะลงทัน มันเป็นช่วงที่วันนั้นเห็นก็คือเห็นชัดเลย โกเมสเปิดมาปั๊บ บ๊อบบี้ใช่ไหมนี่มันสิ่งที่เราเราอยากให้เป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันมันคงยากนะ มันเฉพาะการโต้กลับใช่ไหม early cross มันจะเกิดจากการเขาบุกแล้วเราตัดได้ แล้วโต้กลับวาง early cross ยาวๆ แทงใช่ไหมมันจะหนีกับดักล้ำหน้าได้ เพราะว่ามันมันเปิดด้วยความรวดเร็วแล้วมันโค้งโค้งแล้วมันก็จะรอนักฟุตบอลตกลงจุดนัดพบพอดีมันก็จะพอดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้เมื่อก่อนเทรนต์หรือคนอื่นก็ก็ก็เปิดลักษณะนี้ แต่ตอนหลังเนี่ยการเปิดเพื่อให้ลงหัวเนี่ยมันมันเป็นไม้ตา มันเขาเรียกอะไร มันเป็นสิ่งที่คนคาดเดาได้พอรู้อยู่แล้วว่าเปิดบอลนิ่งกองหน้ายืนรอ เปิดมาใส่หัวเนี่ยเขาก็เอาคนที่ค้ำดีๆเก็บตกหมด มันลักษณะมันต่างกัน อ่ะโอเค การเปิดแบบเราบุก อันนี้ก็จะเปิด early cross ยาก เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเปิดใส่หัวใช่ไหม มันก็เลยต่างกัน แต่ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มักจะชอบตัดเกม ดันสูง เก็บกิน ตัดเกม แล้วก็สวนกลับด้วย การวางไปข้างหน้า การ early cross จากข้างเข้าไปเนี่ย มันดีกว่าเติมเกมรุกดันวิ่งขึ้นไป แล้วเขาก็ลงไปแพ็คตั้งรับได้ทัน เพราะฉะนั้นถ้า early cross สวนตุ้มพุ่งไป เขาลงไม่ทัน เพราะฉะนั้นผมได้เห็นวิธีการเล่นโกเมส แล้วโกเมสเปิดโค้งเข้าไป หนีเซนเตอร์แต่ไม่ถึงผู้รักษาประตู โอ้โห นี่มันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันมันอยู่ในแบบแผนเลยอะผมว่า เออ เข้าท่า ผมจะลองดูโกเมสอีกครั้งหนึ่งว่าในตำแหน่งพื้นที่ตรงนี้จะทำได้ดีต่อเนื่องขนาดไหนนะฮะ ผมว่าดีนะฮะ ช่วยทำให้เทรนต์เกิดการเรียกอะไร ระ ระลึกได้ว่าตัวเองควรจะต้องรีบ รีบรีดฟอร์มตัวเองให้เก่งขึ้นเพื่อโอกาสนี้ไม่งั้นคุณโดนนั่งยาวนะตอนนี้คุณเจ็บอยู่ใช่ไหม คุณนั่งดูโกเมสถ้าโกเมสเล่นได้อย่างเนียนลุกรับไม่ต้องรับเลิศไม่ต้องบุกเลิศ เอาแบบสมดุล แล้วก็เปิดเปิดสวยๆดีๆอย่างเกมกับเรนเจอร์ โอ้โหเทรนก็เทรนเถอะ <laughs> ผมว่าสนุกงานนี้สนุกนะครับอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ที่ได้เห็นแล้วก็อยากจะพูดนิดนึงนะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับ ดาวิน เอาไว้มีเวลาเดี๋ยวทำสักคลิปหนึ่ง นะครับก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะพูดก่อนแต่ก็ให้กำลังใจนะดาวินนูเยสเขาก็อาจจะกดดันหรืออะไรก็แล้วแต่ดูจังหวะยังดูรีบบางบางครั้งบางจังหวะนี่ ชงฉางไปนิดนึงหรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวไว้ค่อยคุยกันแต่ยังไงก็แล้วแต่ให้กำลังใจดาวินเยอะๆนะครับ อ่ะวันนี้มาที่ความพร้อมเลยนะฮะ นานๆคุยทีไปหลายเรื่องกว่าจะเข้าเรื่องคือจริงๆแล้วไม่มีอะไรประเด็นความพร้อมเนี่ยก็คือพูดถึง ขวัญกำลังใจหลังจากเกมเรนเจอร์นะฮะมันจะส่งผลต่อต่อทีมลิเวอร์พูลขนาดไหนซึ่งมันจะเป็นโมเมนตัมอย่างนี้มากกว่าซึ่งความพร้อมจริงๆคนตัวเจ็บทุกคนรู้ดีอยู่แล้วโอ้โหสภาพลิเวอร์พูลเอ่อไม่ได้พร้อมหรอกนะฮะจนกระทั่งคู่ต่อสู้เองก็รู้สึกว่า เห็นใจอ่ะจนกระทั่ง หลายๆคนเริ่ม เริ่มบอกอ่ะอย่างเดบรอยก็บอกว่าโอ้โหรู้หวังว่าลิเวอร์พูลจะอยู่ในสภาพที่ดีในการเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้ว่าสภาพลิเวอร์พูลเป็นอย่างเงี้ยแต่ยังไง เขาก็อยากให้มีสภาพที่ดีที่สุดเพื่อจะได้เจอกันแล้วจะวัดกันให้มันสนุกนะฮะ มันเป็นเกมที่ ไม่รู้ดิแต่ผมมีความรู้สึกว่าผมไม่ได้เครียดเหมือนอย่างเกมก่อนหน้านั้นในการเจอกับอาร์เซนอลหรือเกมกับอะไร อื่นๆนะเกมกับซิตี้ผมผมผม ผม ผมไม่ได้ซีเรียสมากนะ ผลการแข่งขันซึ่งบางทีเราก็อาจจะคาดเดาไว้แล้วอยู่ในใจก็ได้แต่บางทีนะฮะการเจอกับซิตี้เรามักจะทำอะไรที่ คาดไม่ถึงเสมอ ผมมีความเชื่อมั่นลึกๆอย่างนั้นนะครับอ่ะวันนี้มาดูกันเรื่องเกี่ยวกับคล็อปพูดถึงหลังจากโมเมนตัมเกมกับเรนเจอร์มันจะส่งผลอะไรกับลิเวอร์พูลบ้างนะครับเขาบอกว่า ความพร้อมกับเกมกับซิตี้ยังไงตัวเจ็บเยอะไหมยังไงคล็อปบอกว่าเราคงยังต้องค้นหาว่าใครที่พร้อมสำหรับเกมกับซิตี้เรากำลังเตรียมผู้เล่นตัวจริงเราจะพยายามกันที่แอนฟิลด์ให้ดีที่สุดซึ่งจะมีผู้คนมากมายอยู่เบื้องหลังเราเพื่อให้เราต่อสู้กับทีมที่ดีที่สุดในโลกนะครับ พูดถึงการเสียประตูก่อนนะครับ คล็อปพูดบอกว่าการเสียประตูก่อนนั้นมันเป็นอะไรที่น่ากังวลนะ เราเล่นฟุตบอลได้ดีในช่วงแรกในเกมที่เรนเจอร์จากนั้นเราก็เสียการครองบอลไปในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ตั้งรับได้เขาเรียกอะไรใช้คำว่า compact ได้แน่นนะตรงกลางเนี่ย นะซึ่งเราไม่สามารถทำได้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ นะครับ มีการพูดถึงและและพูดถึงฮาแลนด์นะโอ้โหตอนนี้ฮาแลนด์ต้องยอมรับว่า โหดจริง <laughs> ฮาแลนด์เขาใช้คำว่าภัยคุกคามเลยฮาแลนด์ คล็อปบอกว่าเขาน่าจะเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกในตอนนี้ดังนั้นเราต้องทำให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ได้บอลมากจนเกินไป นั่นคือสิ่งที่เราจะพยายามกับซิตี้ถ้าคุณพยายามปิดฮาแลนด์ด้วยผู้เล่นที่มากเกินไป คุณก็จะไปเปิดช่องว่างกับผู้เล่นที่เป็นระดับโลกอื่นๆอีก ซึ่งมันไม่ได้ทำให้ชีวิตมันดูง่ายขึ้นเลย นะฮะ คือขยายตรงนี้นิดนึงคือ ฮาแลนด์ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนี่คือกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกนะณชั่วโมงนี้ คือพยายามทำให้ฮาแลนด์ไม่ได้บอลมาก เท่าที่จะมากได้ก็คือตัดกำลังก็อะไรส่งกำลังไปแต่อย่าลืมเขาบอกเลย ไม่ใช่มีแค่ฮาแลนด์คนเดียวผู้เล่นระดับโลกในซิตี้เยอะเพราะฉะนั้นปิดฮาแลนด์คนเดียวแล้วคนอื่นมันก็อันตรายเหมือนกันโอ้โหนี่น่าเห็นใจมันเห็นชัดเลยนะ อืมเขาบอกว่าพูดถึงฮาแลนด์นะเขาบอกว่าที่ซาวบัว เราเคยเล่นกับพวกเขา แล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไง เขาบอกแม้ว่าในตอนที่เขายังเด็กกว่านี้คุณก็มองเห็นศักยภาพได้แล้วฮะผมไม่คิดว่าเขา จะได้เริ่มต้นได้ดีที่แอนฟิลด์แต่เราก็ มีอะไรที่ยุ่งยากมากอยู่แล้วกับการกังวลเกี่ยวกับเขาและวิธีปิดตัวเขาเขาสามารถทำประตูตรงไหนก็ได้ เขามีร่างกายและก็เทคนิคที่ผสมสารกันได้อย่างดีเขารู้ได้ว่าตรงไหนล้ำหน้าอ่านเกมได้ดีและมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างประกอบกันเป็นกองหน้าที่ดีและซิตี้ก็มีผู้เล่นที่ดีที่สุดอีกอยู่รอบๆตัวเขา เพื่อสร้างโอกาสให้เขาทำประตู นั่นแหละมันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เหมาะสม และสำหรับเกมนี้ล่ะ เนี่ยผมสรุปคร่าวๆนะมันก็มาจากผมก็ค่อยๆเก็บตกไปเรื่อยๆตามโค้ดต่างๆเนี่ย นะเขาบอกเกมกับซิตี้ล่ะ เขาบอกว่าผมสนุกสนานกับการเตรียมเกมนี้มันเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถเผชิญได้ในวงการฟุตบอลฟุตบอลมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ใกล้ๆตัวผู้เล่นการได้รับความท้าทายที่ถูกต้องกับซิตี้มันเป็นความท้าทายเสมอเกมในแอนฟิลด์เรากับซิตี้ซึ่งตอนนี้พวกเขากลายเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก นะฮะฟอร์มของโมฮะซึ่งเพิ่งทำแฮตทริกได้เขาบอกว่า มันจะช่วยอะไรกับทีมได้ไหมในฟอร์มของโมในตอนนี้เขาบอกว่าช่วยได้แน่นอน ค่อนข้างมั่นใจว่าเราได้เรียนรู้จากเกมแรกกับเรนเจอร์แล้ว นะผู้รักษาประตูมีปฏิกิริยาที่ดีและเขาก็รู้ดีเมื่อเอ่อเราจบเกมนะครับแต่โมทำให้เขาประหลาดใจประตูแรกประตูที่สองมันช่างวิเศษมากและประตูที่สามช่างยอดเยี่ยมไปเลยนะครับโมทำแฮตทริกใช่ไหม แล้วก็พูดถึงอีกคนนี้ที่ฟอร์มดีที่ขาดไม่ได้ก็คือบ๊อบบี้ เนี่ย มีการชื่นชมฟอร์มของบ๊อบบี้เขาบอกบ๊อบบี้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีจริงๆ และก็มีความสุขนะสำหรับเขา นะ เราต้องการที่จะ กระจาย การทำประตูให้ให้แตกต่างกันให้ให้ได้มากกว่านี้นะครับ เรารู้ซึ้งถึงสิ่งนั้นและสิ่งต่างๆในแง่ดี ซึ่ง นะจะช่วยให้กับเราทุกคนเสมอนะครับและพูดถึงการปรับให้โมซาลาห์เข้ามาเล่นอยู่ใน ปรับแท็กติกให้เข้ามาเล่นข้างใน นะครับมีการพูดถึงเยอะนะมีการปรับเปลี่ยนแท็กติกซึ่งคล็อปบอกว่าจะไม่จะไม่ fix จะยืดหยุ่นไป ตามสถานการณ์นะฮะ การปรับโมให้เข้ามาอยู่ตรงกลางคล็อปบอกว่าเขาสามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้อย่างไม่ต้องสงสัยและเขาก็สามารถเล่นทางกว้างได้เช่นกันเมื่อเขาแต่เมื่อเวลาเขาทำประตูได้นะส่วนใหญ่เขาจะต้องเข้ามาอยู่ตรงกลาง มันดูสมเหตุสมผลนะ ไม่ว่าเราจะเล่นระบบไหนเรื่องการจบสกอร์ยังไงคุณก็ต้องเข้ามาอยู่ในกรอบเขตโทษ คือพูดง่ายๆว่าโมถ้าโมโมจะอยู่ริมเส้นอย่างก่อนหน้านี้ ยังไงก็ยาก แต่พอเจอกับเรนเจอร์โมเริ่มดีเริ่มยิงได้เพราะโมขยับเข้ามาด้านใน มาเล่นข้างตรงกลางมากขึ้น นะครับ นะ เมื่อแนวแนวหน้าเนี่ยมีความคล่องตัวสามารถจ่ายบอลได้เราเล่นเกมที่ดีกับเรนเจอร์นะมีทั้งฮาวิและฟาบิโอก็เล่นได้ยืดหยุ่นมากทั้งหกคนทำได้ดีจริงๆนั่นคือสิ่งที่ต้องทำการหาช่องส่งบอลไปรอบๆและปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามตั้งรับด้วยเช่นกัน แล้วครับทิ้งท้ายที่น่าสนใจอันนี้ต้องขยายเลย นะครับ เขาบอกว่าบางครั้งคุณก็ลืมไปว่าคุณเองก็สามารถสร้างปัญหากับซิตี้ได้เช่นกันเราต้องจำไว้ให้ดี อืมอันนี้สำคัญนะอย่าลืมเวลาเจอกันกับซิตี้ซิตี้มักจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ คือพูดง่ายๆเขาเขาไม่ได้ประมาทลิเวอร์พูล แต่บางครั้งการประมาทเนี่ยมันทำให้ลิเวอร์พูล ผู้เล่นน่ะเกิดรู้สึกว่าเฮ้ย ก็ไม่มีอะไร เขากลัวเราไปเองเขาเกรงเราไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยความรู้สึกนะความรู้สึกลึกๆนะเพราะฉะนั้นการที่เป็นลิเวอร์พูลซิตี้มักจะเกรงเสมอมักจะ พะวักพะวงและอาจจะคิดเลอะเยอะคิดเล็กคิดน้อยอยู่เสมอนั่นคือสิ่งที่ ที่มันเป็นอยู่ระหว่างสองทีมนี้แม้ว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มมันจะต่างกันก็เหอะนะแล้วคุณภาพของในฤดูกาลนี้มันจะไม่เหมือน ปีที่แข่งเข็บขับเคี่ยวกันมา สามสี่ ฤดูกาลติดต่อกันมันไม่เหมือนเดิมปีนี้บอกตรงๆมันมันเริ่มห่าง <laughs> ห่างกันอีกนิดพอสมควรแล้วเนี่ยนะฮะแต่บางครั้งคล็อปบอกเลยเราต้องนึกถึงข้อนี้ไว้บางครั้งคุณก็ลืมไปว่าคุณเองก็สร้างปัญหากับซิตี้ได้เช่นกัน ต้องจำให้ดีคือไม่ต้องไปกลัวเล่นไปตามสเต็ป นะครับความมั่นใจเท่านั้นนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นตอนที่เราทำได้เราเคยสร้างปัญหากับซิตี้มากมายไม่ใช่ว่าซิตี้จะสร้างปัญหาให้เรามากมายฝ่ายเดียว นี่คือสิ่งคล็อปพยายามบอก นะครับ อ่ะส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บคล็อปยังไม่สามารถจัดการได้ในตอนนี้เพราะว่ามันยุ่งเหยิงไม่หมดมันซับซับซ้อนไปหมดนะฮะ เอ่อ เอาเป็นว่าคล็อปบอกว่าเรายังไม่มีการตัดสินใจอะไรใดๆในเรื่องของ ผู้เล่นบาดเจ็บหรือการจัดการวางตัวหรืออะไรแล้วแต่ นะฮะ นอกจากใน session ซ้อมวันนี้เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงนะครับใครมาใครไปใครพักใครอะไรนะฮะอ่ะนี่คือเรื่องราวประมาณนึงของความพร้อมก่อนเกมนะครับความพร้อมไม่ได้มีอะไรมากเลยมันคือพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโมเมนตัมหลังจากที่ไปถล่มเรนเจอร์ เจ็ดหนึ่ง แล้วมันส่งผลต่อเกมนี้อย่างไรเพราะเออโมเมนตัมมันมาดีช่วงนี้ผมผมคิดว่ามันน่าจะส่งผลต่อเกมนี้ไม่มากก็น้อยหนึ่งสภาพจิตใจความมั่นใจเริ่มมานะครับโดยเฉพาะโม บอดอยู่นานนะฮะดาวินใช่ไหม มันมันมันส่งผลทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย นะครับ อ่ามันมันมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยชนะนัดเดียว แล้วแหมมั่นใจว่าจะทำได้ดีเรนเจอร์ วันนั้นมันไม่มีอะไรอะไรเงี้ยบางคนบอกว่ามันกระดูกมันคนละเบอร์ทีมมันคนละระดับอะไรอย่างเงี้ยมาเจอกับซิตี้มันคนละเรื่องเรนเจอร์มันไม่มีจอมมารบูอยู่ <laughs> มันไม่มีฮาแลนด์อยู่มันไม่มีคนนู้นคนนี้มันไม่มีเดบรอยมันไม่มีมันไม่มีเป๊ปอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ ไม่มีอะไรจะเสียครับชั่วโมงนี้นะมาถึงจุดจุดนี้แล้วนะสามารถที่แลกได้หมดนะครับขอให้นักเตะลุกขึ้นมาแล้วแลกแล้วก็โมเมนต์ความมั่นใจที่มาจากเกมเรนเจอร์ส่งต่อให้มันผ่านเกมนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน นะครับ อ่ะโอเคนี่คือเรื่องราว ของคลิปวันนี้นะครับวันนี้ก็อัดสดๆเลยนะครับระยะความยาวประมาณยี่สิบนาทีนะกำลังดีนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับในไลฟ์ครับเจอกันแน่นอนนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะแล้วก็ฝากนิดนึงฝากเพจของผมเพจ COREBALLX ครับ ถ้ามัน กระเตื้องขึ้นมาฝากไปกดติดตามไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำคอนเทนต์เพิ่มที่เพจ นะครับก็ฝากด้วยขอบคุณทุกท่านนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณครับลาไปก่อนสวัสดีครับ